สวัสดีค่ะวันนี้ทีมงานมีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ ตารางแม่ตุ๊กตาพารวย งวด1 กุมภาพันธ์ 68 พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยออนไลน์ชื่อดัง สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ หรือจากเหล่าคนบันเทิง และสำหรับใครที่ยังไม่มีแนวทางตัวเลข วันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นแนวทางจากแม่ตุ๊กตาพารวยนะคะ โดยในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ แม่ตุ๊กตาให้เลขในตารางมา มีตัวเลข 0 2 5 8 1 0 2 5 8 1 เน้น 8 เลขนี้แม่ชอบ 10 และ 58 สำหรับคอหวยท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางจากแม่ตุ๊กตาพารวยนะคะ สามารถนำมาเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะคะ อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ